ครับตอนนี้นะครับพลุระเบิดนะครับพื้นที่ตำบลสวนแตงนะครับ เป็นโรงงานประกอบพลุ
ดังรุนแรงมากเลย
อืม
ผมอยู่ห่างอันนี้กิโลเนี้ยบ้านอยู่เกาะเนี้ยอกยังกระเทือนเลย เลยผมรีบมาก่อนใครเลย ไม่มีใครกระดุกกระดิกกันได้สักคนอยู่เนี้ยประมาณ 20กว่ามีเจ้าของเป็นผู้ชายไปธุระดอนคารอดไปได้คนเมียกับลูกอยู่
ก็เสียน่าจะนี่ด้วย
เทิดอยู่เปล่า
มีคนมาทำงานกี่คนนะพี่
ตก20ว่า
20 กว่า ตายหมดเลยไหม
หมูซอกไม่เลื่อนเลยนะล้ากระเด็นมานู้นนะนู้นนะในนาเกลื่อนหมดเลยนะเศษอะไรวัสดุอะประมาณเกือบ100 เมตร ไม่มีใครออกไปสักคนเดียว ดีไม่โดนแก
ไม่มีใครได้ออกมาเลยพี่ ไม่มีเลยพี่เอ้ย